สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาพบกับมิสเตอร์จานะครับ ทาง YouTube ช่องจานำพานะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนี่เลยครับ ตัวนี้ทำเสร็จแล้วครับ หลังจากทดลองแผ่น ไดนะครับของ เจ็ดสี่หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลงอุปกรณ์ ลงไปในกล่องของ Modify เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็วิธีการเดินสายต่อสายยังไงนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับผม เพื่อนๆนะครับ มือใหม่นะครับที่อยากประกอบนะครับ เหมือนกับผมนะครับ ผมก็มือใหม่แล้วก็เป็นเครื่องแรกด้วยครับ ก็ทำออกมาได้ก็ ถือว่าโอเคครับ ก็อยากจะทำเป็นรีวิวแนวทางนะครับ ให้กับเพื่อนๆมือใหม่ด้วยกันนะครับ ว่ามันไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับ ถ้าเราตั้งใจทำมันนะครับผม นี่ก็เป็นตัวแรกของผมนะครับ ทำออกมาก็ถือว่า ชอบอยู่เหมือนกันนะครับ ถือว่าโอเคครับ ผ่านอยู่ครับ คือควันไม่ขึ้นนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับสำหรับเจ้า บอร์ด เจ็ดสี่หนึ่ง นะครับ ในกล่อง Modify นะครับ เจ็ดสี่หนึ่ง ลองมาฟังเสียงกันก่อนนะครับ นี่ครับ Power ติด ก็ รีเลย์ป้องกันลำโพงนะครับ นี่ครับ มีไฟสถานะ เดี๋ยวลองเปิดเพลงดูนะครับ เปิดได้แป๊บเดียวนะครับผม ลองฟังสัก นิดนึง ก็ปีที่ผมใช้ก็เป็นแม็กคิดนะครับ ตัวนี้ทำเป็นปีได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆ เราจะเริ่มจาก หม้อแปลงก่อนเลยนะครับ ไฟสามเส้นนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟสามเส้นนะครับ หม้อแปลงลูกนี้ของผมก็อยู่ สี่สิบห้า ศูนย์ สี่สิบห้า นะครับ ก็ วิ่งมานี่นะครับ มาต่อเข้าบอร์ดนะครับ ตัวชุดชุดบอร์ด C นะครับ ภาคจ่ายไฟนะครับผมวิ่งวิ่งมาเข้านี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวถ่ายชัดๆนะครับนี่ตัวนี้ เอ ซี นะครับ เอ ซี เอ ซี แล้วก็กาวนะครับ คือ center นะครับ ซี ที นั่นเองนะครับตัวนี้ ก็ต่อตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ ผมมาดูด้านนี้นะครับ ไฟขาออก มี โวลต์บวกนะครับจาก C ฝั่งนี้นะครับนี่สองตัวนี้ครับ ตัวนี้จะจำถึงกันนะครับตัวใดสองจุดเขาทำมาให้สองจุดครับแล้วก็กาว กาวทำให้สามจุดนะครับรุ่นนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็น โวลต์ลบนะครับของ C นะครับ เอาไว้ไปใช้ต่อกับบอร์ดไดนะครับผม แล้วก็ต่อไปหาบอร์ดไดนะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็น บวกนะครับนี่นะครับ นี่บวกก็วิ่งวิ่งไปเลยครับต่อเดินมาหา บวกเนี่ยนะครับ บวกของบอร์ดนะครับนี่ครับบวก อันนี้ลบนะครับกาวนะครับผมก็มาจากจุดนี้นะครับ นี่บวกนะครับวิ่งนี่บวกวิ่งมาหาบอร์ดนี้ แล้วก็บวก อีกอีกเส้นหนึ่งผมก็นี่ครับมาที่บอร์ดนี้แล้วนี่บวก ส่วนตัวนี้ลบ ก็ต่อมาหาลบฝั่งนี้ ลบ ก็ลบด้านนี้นะครับ นี่นะครับลบ ลบอันนี้กาวครับกาวก็ จุดเดียวกันนะครับต่อจุดเดียวกันเลยวิ่งมาหาที่บอร์ดเหมือนกันนะครับ ของอีกฝั่งนะครับนี่ นี่นะครับกาว ตอนนี้ชุดไฟก็จะได้มาที่นี่ครบนะครับบวก บวกลบกาวนะครับได้มาครบแล้ว นี่นะครับ หาบอร์ดครบนะครับ ต่อไป มาดูตรง สายสัญญาณ ผมหันแอมแป๊บ สัญญาณ Input นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Input บอร์ดกึ่งสำเร็จเขาก็จะทำให้มาละเอียดนะครับต่อจุดต่อต่างๆนะครับเขาจะบอกไว้ครบหมดนะครับ ส่วน Input ผมก็จะต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้นี่นะครับมีสองด้านนะครับซ้ายกับขวานะครับบอร์ดเป็น mono นะครับ ถ้าสเตอริโอก็ซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ Input กาว จะวิ่งไปเลยนี่ เข้าตรงนี้นะครับ Input จุดต่อ อาร์ ซี เอ ตัวนี้ผมจะไม่มี Balance Input นะครับ จะเป็นใช้ อาร์ ซี เอ นะครับ ขาเข้านะครับ ก็ ตัวนี้ก็เป็นกาวนะครับจำหากันนะครับ นี่ครับ จำจำหากันเลย ส่วนตัวนี้ก็เป็น Input กลาง L R นะครับ นี่นะครับ นี่ R นี่ L ครับ ต่อเข้ามา สองบอร์ดนะครับ แบบนี้ ก็หม้อแปลงตรงนี้ก็จะมีไฟย่อยมาให้ชุดนึงนะครับสำหรับไปเลี้ยง ชุดป้องกันลำโพงนะครับ ตัวนี้ใช้ สิบแปดศูนย์ นะครับ นี่นะครับ ชุดสายไฟเลี้ยงนะครับ ให้มาชุดนึงนะครับนี่ ไฟย่อยนะครับ สิบแปดศูนย์ นะครับ มาเลี้ยงชุดป้องกันลำโพงนะครับ นี่ ตัวนี้ ก็ต่อบวกลบ บวกลบแล้วก็ กาวนะครับ กาวก็ต้องมาต่อจุดนี้รวมนะครับผม จุดรวมตรง center กาวเลยครับ ตรงกลางเลยนะครับ นะครับกาวก็ต้องต่อนะครับ ชุด ป้องกันลำโพงนะครับผม ก็มาก็เป็นตัวนี้ก็เป็น ลำโพงนะครับ ไปต่อ speaker นะครับ แอม L ข้างซ้ายนะครับ ก็วิ่งมานี่นะครับ มาที่บอร์ด อี เอส พี เค ครับ ก็ออกไป ขั้วบวกนะครับ ข้างซ้าย ส่วนข้างขวาก็จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ นี่แอมวิ่งมานี่นะครับ วิ่งมาต่อที่บอร์ด เอส พี เค เหมือนกันนะครับ นี่ นี่นะครับ ลำโพงแล้วก็ ตัวนี้ก็จะ ต่อไปหา ขั้วบวกนะครับ ข้างขวานะครับ ส่วนขั้วลบนะครับ กาวนะครับ นี่แล้วก็ผมก็จะต่อตรง กาวของ ซี ที ของ C ตัวนี้เลยนะครับ ตรงกลางเลยนะครับ เขามีมาให้สองจุดนะครับ ก็ดีนะครับ สะดวกดี นี่นะครับ กาวลำโพงผมก็จะลงตรงจุดนี้ทั้งคู่เลยนะครับนี่ ตรงนี้เขาก็จะมีมาให้นะครับ เพื่อนๆนี่ กาวนะครับ แต่ผมว่ามันมันยาวไปนะครับ ผมก็เลยมาลงจุดนี้เลยนะครับ แล้วมันจะดึงกาวจากบอร์ดครับ ก็เลยมาต่อตรงนี้ดีๆดีกว่านะครับ มีพี่ๆครับเขาแนะนำมานะครับ ผมก็ได้ความรู้จาก เพื่อนๆบ้าง อาจารย์บ้างพี่ๆบ้างนะครับ นี่นะครับ ต่อตรงจุดนี้จะดีครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต่อแค่ เอส พี เค นะครับ กาวมาใช้รวมตรงนี้ครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูจุดลงกาวนะครับ นี่นะครับ จุดลงกาวแท่นนะครับ ผมก็จะลงไว้จุดนี้นะครับ โดยโดยต่อต่อสายลงมาจากจุดนี้ จุดกาว ออกจากภาคจากไฟนะครับ นี่นะครับ จุด ตรงกลางเลยนะครับนี่ครับ กาวนี่ กาวทุกอย่างก็จะมารวมที่นี่หมดนะครับ รวมถึงกาวชุดป้องกันลำโพง กาวของบอร์ดได นี่นะครับสองฝั่งนะครับ ผมก็จะมาลงที่จุดจุดนี้นะครับจุดเดียวเลยทั้งหมดแล้วก็ แล้วก็เชื่อมจากจุดนี้มาลงแท่นอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กาวตัวนี้ก็ ตัวนี้นะครับกาวของ Input ก็จะมาลงที่นี่เหมือนกันนะครับ เชื่อมไว้ด้านล่างนะครับ นี่ก็ทั้งหมดที่ผมลงไปแล้วก็หัดประกอบครั้งแรกเหมือนกันนะครับเพื่อนๆผลออกมาก็ เสียงดังโอเคปกตินะครับ อาจจะมีเสียงฮัมนิดๆครับเวลาเอาหูไปแนบลำโพงก็ได้ยินเสียงเหมือนกันครับแต่ก็ไม่ได้รบกวนอะไรมากนะครับ ก็สอบถามพี่ๆไปก็ถือว่าใช้ได้ครับเพราะว่าเกณฑ์ขยายของตัวนี้ครับเขาจะแรงนะครับเจ็ดสี่หนึ่ง ส่วนตัวผมก็เป็นมือใหม่นะครับก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับแต่ก็อยากจะทำคลิปนะครับ บอกกล่าวหรือว่าเป็นแนวทางต่างๆนะครับสำหรับคนที่อยากประกอบนะครับ ก็ไม่ยากนะครับสำหรับ แผ่นบอร์ดไดสำเร็จกึ่งสำเร็จนะครับใช้ได้หมดนะครับ อย่างอย่างชุดนี้ก็เป็นกึ่งสำเร็จนะครับจะไม่มี ที อาร์ มาให้นะครับผมก็มาประกอบ ที อาร์ ชุดขยายเองนะครับชุดนี้ นี่นะครับ ก็อันนี้เป็นกึ่งสำเร็จนะครับ เพียงเราต่อตามวงจรตามปริ้นที่เขาบอกไว้ให้ถูกต้องนะครับบวกลบกาวแล้วก็ ลงกาวให้ถูกจุดนะครับ เสียงที่ออกมาก็โอเคนะครับเพื่อนๆ ดังดีนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับมิสเตอร์จาด้วยนะครับผมฝากไว้ด้วยครับ มือใหม่หัดประกอบครับผม